หะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแล้วก็
เออ
ลองไหมพี่แต่
อุ้ยตายแล้ว
พี่แต่ด้วย
<coughs> กระแตอาสยาม มิสเกิร์นสุขาภิบาลห้านะคะนะคะนะคะ
ชอบมิสเกิน นะ
พอได้นะ ได้อยู่นะโอ้อยากไปเรียนทำขวัญนาคบ้างเลยเนาะก็วันนี้นะคะเราก็มีเพลงที่เราจะมาร้องคู่กันด้วย
ได้ ไม่มีอะไรไม่ได้เลย ใช
นะคะแฟนๆอยากฟังเพลงไหนบ้างคะ
่
อย่าขอวอเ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 อนะ อย่าขอนะ
คือจะบอกว่าเพลงที่จะร้องด้วยกันอ่ะเป็นเพลงที่แฟนคลับหนูนะเขาชอบมาก
ค่ะ
ใช่แล้วก็พอแบบหนูได้มาร้องกับพี่แต่เมื่อกี้แค่ซ้อมก็คือขนลุกแล้ว
ปวดขี้
ไม่
อ๋อ
ให้เขาลองทายเข้ามาได้ไหมว่าเป็นเพลง
แฮ่ นะคะ
<laughs> เออวันนี้นะคะ
แล้วพี่ว่าจะบอกนะว่าลิปตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
หนูว่ามีโอกาสได้ไปถ่ายงานกับพี่แต่
ใช่ คือจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะแอบเซอร์ไพรส์
หลายๆคนไม่รู้
present โฆษณาที่น้องไปถ่ายให้พี่แต่สวยสวยมาก
เสร็จแล้วเหรอ
สวยมากนอนแบบอยู่บนกองดอกกุหลาบ แพงมากทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ด้อม
อ๋อ
ดูเป็นที่นี่ที่แรก
ดูได้ในไลฟ์
ใช่
จะเป็นกรรมการด้วยจริงหรือเปล่า
อ๋อ มิสแกรนด์กรุงเ
เอา
ใช
โว้ย
ท่พ
เห็นไม่มองหน้าเลย
อ๋อไม่มองกรรมการคนนี้เลยอ่ะ
เล่าความรู้สึกหน่อย
นั่งให้คะแนน
คือ
นี่ฉันให้คะแนน10 10 10 10 10 นี่
สิบหมดเลยเหรอ เพราะว่าเรามีคลิป
อะไรอ่ะ
อ้ายเขินมากคลิปนี้หนู
ยืนยันนะ
คลิปอะไรอ่ะ
เขินมาก
คลิปนี้ไง อันนี้เห็นปะ
อ๋อ
พี่กระแตอาสยามค่ะ
อ๋อไอดอ
ชอบมาก
ล
เขาเก่งอ่ะแล้วเขาขยันแล้วก็เขามี attitude ที่ดี
โอ้น่ารัก
พี่กระแต
ขนลุกเลย
เคยทำคลิป Q&A ไว้ค่ะก่อนนานแล้วก่อนที่จะมาเป็นนางงามอีกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่าเราเนี่ยชอบเขาเรียกว่าเป็นไอดอลเลยก็ได้
อืม อืม โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าหนูก็จะเห็นพี่แต่ตั้งแต่ตอนแบบโห ยุคแบบหนูไม่ได้ตั้งใจดำอ่ะตั้งแต่สมัยนั้นเลยอ่ะใช
เรียกว่ายุคกันเลยนะ ดำตามแม่เฮ้ยนี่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 เขาไม่เรียกดำเขาเรียกผิวสวย
่ สีเดียวกัน
ผิวน้ำผึ้งผิวน้ำผึ้งขอบคุณมากเลย
ผิวน้ำผึ้ง นะคะก็เลยเหมือนแบบ วันที่ประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพแล้วพี่แต่เป็นกรรมการอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริงแบบใกล้ๆเลย
ค่ะ ใช่ เพราะเราคุยผ่าน
ปกติ
IG กันเนาะ
ใช่แล้วก็ปกติหนูเคยเจอพี่แต่บนคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปอะไรเงี้ยคือได้เห็นแบืบไกลๆแต่ว่าที่กรุงเทพก็คือแบบมันใกล้มากแล้วตอนที่แบบมาขึ้นมอบรางวัลอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบไอดอลของเรามามอบรางวัลให้เราเนาะอะไรเงี้ยก็เลยดีใจ
อ ม อุ้ยดีใจ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ น่ารักมาก แล้ววันนี้หนูเป็นซุปตาร์แล้วลูกเห็นไหมชีวิตคนเรานะมันแบบมันพลิกแป๊บเดียวเอง
อืม
แล้วก็ให้อยู่อย่างเงี้ยไปนานๆเลยพี่แต่ดีใจมาก เวลาเห็นใครมาแบบอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วพี่แบบอยากสนับสนุนแล้วก็พร้อม
ขอบคุณค่ะ
support น้องตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่อ่ะใจจะเล่นมุกอะไรนั่นก็คือเพลง
กะว่าจะพูดเป็นชื่อเพลงคนอื่นไง
อ๋อ แล้วให้พี่แต่แบบเอาเหรอเอาใหม่ไหมพี่แต่ไม่เคยได้ยินมาก่อนพี่แต่ไม่เคยได้เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามนั่นก็คือเพลง
พกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเหรอ โอเคได้อยู่
ได้ไหมไม่รู้
คนสวยเล่นกี่รอบก็ฮา
อ่า
มาเลยดนตรีขอเสียงปรบมือนะคะกับเพลงนี้เลยคือพี่แต่ไม่ได้ร้องนานมากเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไมค์ร้องจะได้ดูแบบ
เดี๋ยวเราเอาไวเลสออกก่อนเนาะ
จะได้ดูแบบ feeling คาราโอเกะหยอดเหรียญ
ใครก่อนดีคะ
แม่ก็ได้ เอาน้องอิงฟ้าร้องก่อนเลยกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าและพี่แต่ด้วยนะคะ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะบรรยากาศแบบนี้
รอนานๆมันทรมานไม่น้อยเบื่อการรอคอยยิ่งคอยก็ยิ่ง รำคาญ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดอัดอัน ขอรักเท่านั้น ห่างนานใจมันผวา รอนานๆมันทรมานยิ่งนัก นี่ถ้าหากไม่รักไม่รอให้เสียเวลา นึกสมเพชตัวเองหนักหนา รอเขา ไม่มา เววาชีวาเหลือ เอ่ย รอตั้งครึ่งวัน เหมือนเสือติดจันเดินซ่อนอกเอ่ยนัดแล้วชอบเลชอบเลื่อนแช่เชิญเหมือนเคยเมื่อไม่รักบอกเลยจะได้ไม่ร้องไม่รอ รอนานๆมันทรมานที่ลึก เศร้าจัง นั่งนึกคิดไปนึกไป ใจท้อ อีก10 นาทีไม่ถึงที่นี่ไม่รีรอ จะไม่ งอนงอเลิกรอเลิกรักกัน เลย ตอนนี้หิวข้าว มีหมูปิ้งไหม โอเค ทุกคนอย่าเพิ่งง่วงนะเช้าเช้าแบบนี้โอ้โหเรียกเช้าเหรอเที่ยงแล้วเนี่ยปกติพี่แต่ยังไม่ตื่น คือ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีเต้น เพลงช้าก็เต้นได้นะ
ตอนนี้ฟินมากเลยบอกเลย <laughs> ฟินมากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเอาไปแคปลง Twitter ลง TikTok อะไรกันนี้ด้วยนะคะ
น่ารักมาก เย
ขอบคุณค่ะ
้ รอนานๆทรมานใจ
ตอนรับมงเลยวันรับมงที่แบบ ปากแดงอ่ะหนูเดินอยู่วันหนึ่งหนูทาปากแดงด้วยใช่ไหมพี่จำได้อู้สวยมากเป็นคนทาสีแดงสวยมากทุกคนอันนี้ลองทาสีสดแบบแดงสุดๆให้ดูเพื่อจะได้ทดสอบกันในไลฟ์ไปเลยว่ามันเก๋มันจะไม่หลุดจริงๆนะคะ
ใช่ โหยสีแบบชัดมาก
ชอบไหมสีนี้
ชอบมาก
แล้วเนื้อลิปของเรานะคะทาลงไปบนปากเนี่ยมันไม่ได้เหนียว คือมันจะบางเบาแล้วก็นุ่มลื่นแล้วรอนะคะรอเขาเซ็ตตัวให้แห้งให้เขาแบบกลืนไปกับปากประมาณ 2-3 นาทีเดี๋ยวหนูทาเสร็จหนูนั่งคุยกับพี่แต่แป๊บหนึ่ง
อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆก่อนที่หนูจะทาเนี่ยช่วงเนี้ยหนูพักผ่อนน้อยอันนี้ยอมรับตรงว่าปากอะแห้ง
ค่ะ โอ้ย ฉันเชื่อค่ะมีงานแบบเช้ากลางวันเย็น
ปากแบบแห้งไม่ไหวนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้จะช่วยให้ดูสุขภาพปากดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหม
อันนี้คือทาลิปแมทเสร็จแล้วให้ดูแล้วแต่ความชอบอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบลุควาวก็แบบก็คือเป็นแมทตัวเดียวก็คือจบ
ใช่ นี่แล้วอยากจะบอกว่าบางคนไม่ชอบทากลอสเพราะว่า ฉันไม่อยากเหนียวฉันไม่อยากเหนอะหนะเนาะแต่บอกเลยว่าตัวนี้ไม่เหมือนกลอสนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนบำรุงที่มีความเข้มข้นเป็นทรีทเมนต์มีความ oil เบาๆทาแล้วฉ่ำวาวแต่ไม่เหนียว แบบคนละอย่างเลยกับ gloss gloss นี่คือถ้าผมโดนนี่คือติดแล้วนะแต่อันเนี้ย เห็นไหมผมแทบไม่ติดเลยแต่ถ้ากลอสนี่คือจะติดเต็มปากเคยเป็นใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาก็จะมีความฉ่ำแต่แบบมันไม่ติดเหนียวมันไม่เหนียวอ่ะ
เป็น
ทาได้แล้วเดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง
นะคะมีใครคอมเมนต์บอกได้บ้างว่าตอนนี้
โอ้ย
#Pretty Lip Duo X อิงฟ้า
ต้องมาแล้วนะ
ลำดับที่เท่าไหร่แล้ว
ต้องมาแล้วนะแม่แบบแม่จะบอกว่าแม่มีเซอร์ไพรส์ด้วยตอนนี้ได้กี่เซตแล้วคะทุกคน
ใช่
ดูอย่างเดียวไม่ได้นะต้องช่วยกันดันเพราะว่าคือพี่แต่อยากจะบอกนิดนึงว่า เดี๋ยวเพลงที่เราจะร้องต่อไปนี้เซอร์ไพรส์มากเป็นเพลงที่กำลังไวรัลเลย
ใช่
แล้วก็ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนพี่แต่นะ พี่แต่เพิ่งซ้อมเมื่อคืนเองนะคะเดี๋ยวเราจะร้องคู่กัน
ใช่ นี่ไง ปากแห้งไม่ไหว
อ่ะทาลงไปเลย
ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์อะเท่าที่เช็ครู้สึกแฮชแท็กน่าจะเป็นอันดับ 5 ในประเทศไท
โอ
ย
้
ใช่แต่ว่าเรามาลุ้นว่าตอนนี้
สวยมาก
ฉ่ำมากอ่ะ
ถ้าจะสวยขนาดนี้ฉันลุกหนีดีกว่า สวยไปคนเดียวเลยโอเค
ได้ไหม มันเด่นมากนี่ไม่แปลก
พอทาปาก ถูแบบเยอะๆเลยอะแล้วนี่เมื่อกี้ปากน้องแห้งๆก็ดูชุ่มฉ่ำขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดอุ้ย
ใช่
นี่คือในไลฟ์แบบในไลฟ์
คนลุก
ขนลุกไปเลยนี่ขนลุกไปเลยขนลุกให้ดูด้วยว่าขนลุกจริงๆ
ไม่แต่มันไม่หลุดจริงๆนี่คือในไลฟ์เลยถ้าหลุดมันจะบ้งกันเห็นอันนี้ทั่วประเทศเป็นแสนๆคนเห็นนะคะว่าไม่หลุดขออีกทีได้ไหมคะทิชชู่ ขออนุญาตน้องนะ
ค่ะ
นี่พี่แต่ซับแบบนี่ซับแรงๆให้เห็นเลย Oh my god
อุ้ย
คนลุก
เห็นไหมเห็นไหม
อุ๊ยแรงมากของเขาแรงจริง
ปังไหม เห็นไหม พี่บอกแล้วว่ามันดีมากแล้วทุกคนไม่ต้องมาบอกว่าอุ้ยไม่ชอบทาลิป matte อะปากแห้งปากเหี่ยว
เออ
แบบหนูทาไม่รอดจบปัญหานี้เพราะว่าฉัน
อุ๊ย แล้วเมื่อกี้ซับแต่ว่ามันยังวาวอยู่
ยังวาวอยู่เห็นไหมที่พี่แดบอกว่ามันจะฉ่ำตลอดแล้วมันยิ่งล็อกความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากให้ไหม
ให้พี่แต่โชว์ก่อนเลย
เดี๋ยว
ขอเป็น
วันนี้พี่แต่จะมาโชว์อิงฟ้า ไป
ท่อนฮุก
แล้วทำอย่างนี้กันไหมทำอย่างนี้ไหม เฮ้ย ทำง่ายๆทำง่ายๆ1 2 3 4 5 6 7 8เอวขึ้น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 สบาย
อ่ะ
ยังไง
วันจันทร์มันเรียนเยอะ
ขอท่าอิงฟ้าได้ไหมคะ
อังคารก็งานหนักแทบไม่ได้พักทั้งวัน เฮ้ย มาเต็มเลยวันพุธ
ขอเต้นตามน้องได้ไหม
แทบทุกพฤหัส วันศุกร์เกือบจะคลาน
ไอเยอะจน
เยอะจนไม่รู้
เต้นด้วยกัน
เก็บเอาไว้แล้วมันต้องมีขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม
ท่า TikTok ท่า TikTok พร้อมแล้ว ยังไง
สะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหว
ความ ที่หัวใจ ไป วู้
สะบัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจ
ให้ลุกขึ้นสะบัดสะบัดสะบัดยังไง
สำไว้
วู้
ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเพลียไว้ก่อน
ยังไงดี
สะบัดสะบัด
อย่าได้แค่ลุกขึ้นสะบัด
วู้
ได้ไหมคะ
ได้ <laughs> โอเค สวยมากเลยสวยมากคือเขาทำไมเขารู้สึกเต้นแล้วดูแพง
ขอบคุณค่ะ
ฉันเต้นแล้วเหมือนแบบว่าโอ้โหคนดีดอะคนแบบบ้าพลัง
โอ้โหเยอะไม่ได้
คือ เยอะไม่ได้เพราะว่า
ชุดเดี๋ยวชุด
เซ็กซี่ <laughs> ชุดแม่เซ็กซี่นิดนึง
อ่ะเริ่มเลย
ยังไงอะ
ไม่ไหวจะมูบ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ คนจะมุ่งต้องเป็นแม่ <laughs> โอเค เก่งมากเห็น
มากเลยดูสิข่าวมาสินี้
ไหม
แต่แอดมินอ่านไม่ตอบแต่จริงๆอาจจะ
แอดมินตอบไม่ทันค่ะทุกคน
เป็นพันเซตแล้วจ้า
ขอโทษด้วยนะคะใจเย็นๆนะอุ้ยขอบคุณมากเลย
หรอ
ดีใจอ่ะ จะได้มีเงินทำ MV ให้อิงฟ้า
ต้อง10,000 เซตนะ
10,000 เซตนะใครอยากดูเพลงที่อิงฟ้าร้องกับพี่แต่นะเดี๋ยวพี่แต่จะไปขอกองประกวดเป็น
ซื้อไปให้แฟนก็ได้นะเป็นของขวัญนะ
แล้วยิ่งซื้อลิปซื้อลิปให้แฟนซื้อลิปให้ผู้หญิงนี่เป็นอะไรที่แบบ
อันนี้คือเบอร์ อุ้ยเออว่ะ หนูทาเบอร์นี้ขึ้นจริงๆสีส้มอีกนี้เป็นสีที่ดูมีเสน่ห์ดูแบบเป็นผู้หญิงแบบ
ใช่ไหม
มีพลังอะบอกไม่ถูกคือมันไม่ได้เป็นสีแบบอะปกติชมพูนูดหรือส้มทั่วไปแต่อันเนี้ยส้มอิฐมันมีความเท่อะมันมีความแบบน่าค้นหา
ชอบหัวแปรงมากเลยมันเกลี่ยง่ายมากมันใช้ง่ายมาก
ดีไหมคะ นี่เลือกแล้วเลือกอีกนะหัวแปรงก็คือตัวไอ applicator หัวแปรงมันเนี่ยแพงมาก ทุกอย่างแพงมากแพ็กเกจคือสวยมากอยากให้เห็นแพ็กเกจ
ไม่ต้อง ปกติอะหนูจะต้องใช้พู่กันในการที่
เกลี่ยลิปใช่ไหมคะ
เกลี่ยขอบแต่นี้ไม่ต้องเลย
ใช่เพราะว่าน้องมีความเป็นสามเหลี่ยมแล้วตรงหัวแหลมอะค่ะมันสามารถที่จะวาดรูปปากได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเราเซตตัวเนี่ยทาแล้วอย่าเพิ่งไปแบบ แปะกระดาษทิชชู่ใส่แมสนะมันไม่มีลิปไหนบนดาวอังคารก็ทำไม่ได้นะมันจะติดเอาต้องรอให้มันเซตตัวสัก 2-3 นาทีนะคะอันนี้คือเบอร์ 08 สวยมาก
08ฮะ
แล้วก็ทา 08 สวยเนาะ สวยทุกสีเอาจริงๆสวยทุกสีพี่แต่กล้าพูดเลยเพราะว่านี่เลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนตาแตก
แพงมากเลยสีเนี้ยทุกคนต้องมีนะใช่
ชอบใช่ไหม เดี๋ยวให้กลับบ้านเลย10 เซต
ขอบคุณค่ะ
ใช้ยันปีหน้า หมดแล้วบอกเดี๋ยวแม่ส่งให้ใหม่
นะ
แชร์ซ้ำด้วย
อยากให้คนดูช่วงเวลา นับหลังจากนี้มากเลย
อยากให้คนดูว่าพี่แต่จะลืมเนื้อไหม ขอดูเนื้อได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ขอ
ให้ซ้อม
ดูเนื้อหน่อยได้ไหมขอดูเนื้อได้ไหม
ขอดูหน่อยได้ไหม
ขอดูหน่อยนะจำไม่ได้
ในโทรศัพท์
เป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าเป็นไวรัลใน TikTok มากเลยเนาะ
ใช่
แล้วขออนุญาตใช้ไมค์ร้องเรายืนร้องกันไหม
ได้
เป็นประหนึ่งกับเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ
เวทีมินิคอนเสิร์ตเบาๆนะคะขออนุญาตยืนขึ้นเนาะ
ได้เลย จะบอกเลยว่าคาถาขุนแผนเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่
มันต้องไวรัลนะ
เพราะ มากๆอีกเวอร์ชันหนึ่งเลย
ใช่เมื่อกี้ตอนซ้อมร้องตื่นเต้นเนาะตอนซ้อมมาขนลุกน้องร้อง
ขนลุกขนลุก หนาวค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เขาแอร์
<laughs> น้องหาว
เพลงร้องหวานมากแล้วพี่แต่ทำดนตรีขึ้นมาใหม่เลย
ใช่
ทำมาใหม่โดยอาจารย์มืดอาจารย์มาร์คใบเตย ผู้ที่ประพันธ์แล้วก็ทำดนตรีเพลงเปิดใจสาวแต่ให้พี่แต่
อื
ส่งไปให้อาจารย์เมื่อวานค่ะแล้วก็บอกอาจารย์หนูขอทำดนตรีใหม่เลยวันนี้ไลฟ์พิเศษกับอิงฟ้าก็คือดนตรีนี้คือทำขึ้นมาใหม่เลยเป็นเวอร์ชั่นของเราไม่
ม
อ่ะย้ำ
ติด อ่ะ
อีกรอบ
สนุกไหมสนุกไหมอ่ะสนุก
ย้ำขายของอีก
เริ่มสนุกละ
สนุกใหญ่เลย ไม่หลุดเอาอะไรมาหลุดฉ่ำขนาดนี้งงมากแม่แบบเป็นลิฟต์แห่งโลกอนาคต งงมากอ่ะไป
เมื่อกี้ทดสอบไง
เพลงนี้
เพลงมาเลย
กลัวแบบเอ๊ะจะติดไมค์ไหม
เอ๊ะมันติดไมค์ไหมไม่ติดนี่วันหลังหนูขึ้นเวทีหนูใช้ลิฟต์พี่แต่เลย
ก็เลยแบบ ได้ได้หลังจากนี้ก็จะเป็น
มันจะมา
everyday
นี่ลองไป test สีกันนะคะ10 สี <laughs> โอเคคาถาขุนแผนเวอร์ชั่นอิงฟ้า X กระแต อาร์สยามนะคะ
ขนลุกขนลุกขนลุก
อุ้ยชอบมากนึกถึงแบบ ลูกทุ่งสมัยบ้านนอกเราเนาะสมัยก่อนที่เฮาอยู่ตามบ้านนอก ขอดนตรีดังอีกนิดนิดเดียวลูก
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงของฟ้า คนรัก มากมาย
ขนลุกเลย
ครั้งแรกที่ร้องนะคะอาจจะไหลๆกัน ไหลที่แปลว่าไปไม่ถูก
ระยะเวลาในการซ้อมเล็กน้อยแต่ว่าถือว่า
พิเศษให้กับด้อมทุกคนเลย แฟนคลับทุกคน
ขนลุกขนลุก ดีใจอ่ะ
ชีวิตลูกแย่เลยมาวัดบ้านแค่ วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที อยากมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทา ความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขาสักท
ดังแล้วลูก
ี ให้มีเงิน มีทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเวนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้า กู อุ้ยชอบขลุ่ยมากเลยนี่พี่แต่ก็เพิ่งฟังดนตรีนี้ ครั้งแรกพร้อมกันเลยนะคะ
ปริ่มอยู่ค่ะปริ่มมาก ตอนนี้ฟินมากเลย
วอนพ่อกรวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สาว โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ชายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้า กู จริงๆต้องบอกว่าสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า อิงฟ้า จีบหนึ่ง